ตั้น พิเชษฐ์ไชย เคลื่อนไหวแล้วถูกโยงดาราชายเคยแต่งงานกับไก่วรายุฑเรียกว่าตกเป็นประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจ และเอ๊ะมันยังไงนะเต็มโลกออนไลน์สำหรับกรณีที่ทางด้านไก่วรายุฑได้ออกมาเปิดใจผ่านรายการดัง โดยมีช่วงหนึ่งเจ้าตัวได้บอกว่าเคยแต่งงานกับดาราชายท่านหนึ่ง โดยเป็นการแต่งงานที่ประเทศญี่ปุ่นมีเพียงกลุ่มเพื่อนสนิทเท่านั้นที่รู้เรื่องนี้ท่ามกลางชาวเน็ตสงสัยเอว่าดาราชายท่านั้นเป็นใครนะ จนล่าสุดหวยก็ไปตกที่ตั้น พิเชษฐ์ไชยน้องของติ๊กเจษฎาภรณ์ ซึ่งงานนี้ชาวเน็ตก็ต่างจับผิดต่างๆนานา และยังเข้าไปคอมเมนต์ถามตั้นในคอมเมนต์ด้วยแต่ไร้การตอบกลับของหนุ่มตั้น ล่าสุดหนุ่มตั้นได้ออกมาเคลื่อนไหวโดยการโพสต์ภาพโปรโมทคอนเสิร์ตของนักร้องหนุ่ม พี แอล เอ็กซ์ ไอ อี ที่จะจัดขึ้นวันที่ สิบหก พฤศจิกายน โดยไร้เคลื่อนไหวเกี่ยวกับประเด็นเคยแต่งงานกับไก่วรายุฑ ซึ่งจะใช่หนุ่มตั้นไหมก็ต้องรอให้เจ้าตัวออกมาพูดเองแล้วกันนะคะ